เพราะทุกวันของกันยาตอนนี้มีแต่ความสุข ทุกๆวันตอนนี้มีแต่เรื่องราวความซนของเธอ จนเริ่มจะเป็นที่ประจักษ์ของสมาชิกแล้วนะครับว่ายายหนูตาหวานตัวนี้เนี่ยมีแต่ความแสบที่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆครับ ทารินเนี่ยเป็นทั้งน้องสาวและเป็นทั้งเพื่อนเล่น และก็เป็นคู่ปรับ เดินไปไหนไปด้วยกัน ไม่ว่าเส้นทางจะลาดชันขนาดไหน กันยาก็สามารถทำได้เหมือนทารินครับ
ทารินจ๋า เราเนี่ยใกล้จะเหมือนทารินแล้วนะ
เหมือนแล้วล่ะครับกันยา
โถเอ้ย ซนขึ้นมานิดเดียวนินทาได้นินทาเอา ไม่ไหวเลยจริงๆ วัยรุ่นเซ็ง
การเดินของกันยาอาจจะดูช้าๆอยู่บ้าง แต่ก็ถือว่าเดินได้คล่องมากเลยครับ จากภาพที่เห็นเนี่ยเธอเริ่มจะปราดเปรียว อีกสักเดือนสองเดือนเนี่ย เชื่อว่าคงมีวิ่งกวดหนึ่งร้อยเมตรแข่งกับยายหนูทารินแน่นอนเลยครับ วันนี้เนี่ยมีการชั่งน้ำหนักยายหนูด้วยนะครับ น้ำหนักล่าสุดของเธอตอนนี้ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดหนึ่ง กิโลกรัมแล้วนะครับ ขึ้นมาเยอะไหมล่ะครับ เยอะอยู่นะครับ เพราะว่าเธอกินเก่งมาก กิจกรรมการเล่นน้ำของกันยาก็ถือว่าเป็นกิจกรรมสุดโปรดของเธอเลยนะครับ แช่น้ำดำน้ำเล่นในสระน้ำสุดโปรด เล่นเองตัวเดียวครับ ไม่ง้อใครด้วย เห็นเล่นแบบนี้เนี่ยก็คิดถึงยายหนูส้มจุกเลยนะครับ ช่วงนี้เงียบไปเลยไร้การอัปเดตจากโคชบาล ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ก็หวังว่าน้องคงสบายดีนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยอัปเดตข่าวคราวของน้องให้ทราบกันบ้างนะครับ ขอบคุณฟาร์มช้างภัทระที่ดูเด็กกันยา และช้างที่อุปถัมภ์อยู่ให้พวกเขาอยู่อย่างดีและก็มีความสุขครับ
อืม เฮ้ย เฮ้ยอ่ะ รองเท้าผมอ่ะเอาไปทำไมกันเนี่ย เมื่อกี้น้ำใสเลยนะครับเล่นจนพุ่ง เฮ้ยอ่ะ เล่นน้ำอย่างมีความสุขครับวันนี้ครับ หงายตัวหงายท้องไป คลิปยาวหน่อยนะครับ อืม อืม อ้าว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  เออ เอาเว้ย เมื่อกี้น้ำเต็มเลยนะครับ เล่นน้ำไหลหมดเลย เฮ้ย ฮะ ฮะ